พวกมึงนี่ กูไม่น่าเชื่อเลย ประชาชนพวกมึงนี่ เห็นแก่ตัว อยากได้ของที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ของมึง พวกไอ้สน
อยู่ที่ไหนเนี่ยผู้ชายคนนี้
พวกมึงไม่อยากได้คำพูดเจรจากันใช่ไหม
เดินอยู่ซอยไหน
พวกมึงอยากได้สงครามจริงๆเหรอ
ดูพยายามแกะรอยจากกำแพงนะ
เออ
ว่าบ้านอยู่ซอยไหนเนี่ยเดินไปพูดไป
โอเค
มาเป็นคนงานมาเป็นรปภหรือว่าเป็นใครอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าคำที่เขาพูดออกมาเนี่ยคุณผู้ชมพูดภาษาไทยด้วยนะต้องการสื่อสารกับคนไทยด้วยแต่ข้อมูลที่เปิดเผยออกมา ผิดไปหมดเลยค่ะ
อืม
มันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเลยมาด่าคนไทยว่าไอ้ส้นเท้าอยากได้สงครามเหรอไม่อยากเจรจากันดีๆเหรอผู้ชายคนนี้เขายังเปิดเพจอยู่ไหมอ่ะอยากจะให้เขารับทราบนะคะว่าตอนที่เอาโดรนขึ้นมาบินแล้วทหารถือปืนมาประชิดแนวน่ะคนไทยตะโกนเจรจาก่อนแล้วแต่ว่าคุณเปิดฝ่ายแล้วก็ยิงเลยค่ะเพจนักรบแรงงาน